แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตรวจสอบสิทธิ์เราชนะลงทะเบียนกลุ่มพิเศษ พร้อมวันโอนเงิน เจ็ดพัน บาทนะคะ เช็คได้ในคลิปนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คืบหน้าลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ขณะนี้นะคะ กระทรวงการคลังในฐานะที่บริหารจัดการโครงการเราชนะ อยู่ระหว่างการคัดกรองคุณสมบัติขั้นตอนสำหรับผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนในกลุ่มแอปเป๋าตัง สำหรับโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน สำหรับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เป็นมาตรการเยียวยาจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะคะโดยให้สิทธิ์สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจำนวน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านสิทธิ์ รับเงินเยียวยาเราชนะ สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือน เริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม หกสี่ นะคะ รวมเงินเยียวยาเราชนะทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาท ใช้ไม่หมดสามารถสมทบได้ ใช้สิทธิ์ได้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังได้เปิดให้เราชนะเปิดลงทะเบียนกลุ่มพิเศษลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ และกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ เราชนะกลุ่มลงทะเบียนพิเศษรอบวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์วันที่ สี่ มีนาคม ใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ ห้า มีนาคม การโอนเงินเราชนะกลุ่มนี้ในบัตรประชาชนนะคะห้า มีนาคมเงินเข้า สี่พัน บาท สิบสอง มีนาคม สิบเก้า มีนาคม และ และ ยี่สิบหก มีนาคมเงินเข้าวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถตรวจสอบที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม โดยการคลิกที่ปุ่มสีแดงลงทะเบียนกลุ่มพิเศษนะคะ ประชาชนลงทะเบียนเราชนะรอบวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคมนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์วันที่ สิบห้า มีนาคมเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม การโอนเงินเราชนะกลุ่มนี้ในบัตรประชาชน สิบเก้า มีนาคม โอนเงิน หกพัน บาท และ ยี่สิบหก มีนาคม โอนเงินอีก หนึ่งพัน บาท ทุกยอดเงินที่โอนให้สามารถสะสมใช้ได้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ และสามารถตรวจสอบที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ปุ่มสีแดงลงทะเบียนกลุ่มพิเศษนะคะ มาดูคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์ต้องมีสัญชาติไทยนะคะ อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานภาครัฐ ข้าราชการการเมืองหรือผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทตามฐานข้อมูลล่าสุด และไม่เป็นผู้มีเงินฝากทุกบัญชีรวมเกิน ห้าแสน บาทตามฐานข้อมูลล่าสุดนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตรวจสอบสิทธิ์เราชนะลงทะเบียนกลุ่มพิเศษ พร้อมวันโอนเงิน เจ็ดพัน บาทนะคะ